คัมภีร์วิถีเซียน ภาคแดนเซียน ตอนที่สี่สิบเจ็ด ทดสอบฝีมือ เวลานี้ยังคงเป็นยามดึกสงัดอันเงียบงันไร้สรรพสำเนียงใดๆ หานลี่เดินออกมาจากถ้ำพำนักผิวกายเปล่งประกายขึ้นมาหลังจากจำแนกทิศทางได้แล้วก็พุ่งฝ่าอากาศไปยังทิศทางนั้น หานลี่เพิ่งเหาะเหินไปได้ไม่นานเท่าใดก็รู้สึกว่าท้องฟ้าเบื้องหน้าพลันมืดมนลงฝ่ามือยักษ์สีขาวราวกับหมอกพลันปรากฏขึ้นกลางอากาศและฟาดตกลงมาอย่างไร้ซุ้มเสียง ได้ยินเสียงชีชีดังขึ้นดอกบัวเพลิงสีขาวมากมายนับไม่ถ้วนพลันปรากฏขึ้นกลางอากาศราวกับเทพธิดากำลังโปรยดอกไม้ลงมาจากท้องฟ้าก็ไม่ปานทันใดนั้นดอกบัวเพลิงพลันหมุนเข้าวังคราหนึ่งกลีบดอกบัวเพลิงนับไม่ถ้วนก็พุ่งปลิวออกมาครอบคลุมพื้นที่ในรัศมีร้อยกว่าจั้งในชั่วพริบตาทำให้หานลี่ไม่สามารถหลบเลี่ยงไปที่ใดได้เลย ทันใดนั้นอุณหภูมิของบรรยากาศรอบด้านพลันลดต่ำลงกระทันหันกลิ่นไอหนาวเหน็บเย็นแยะเยือกแผ่กระจายไปทั่วบริเวณแม้แต่ยอดเขาที่อยู่ใกล้เคียงยังปรากฏชั้นน้ำแข็งโปร่งใสเป็นประกายขึ้นบนพื้นผิว หานลี่ตกใจไปชั่วขณะจากนั้นจึงยกมือขึ้นชกไปในอากาศทันใดนั้นพลังปราณมหาศาลไร้รูปขุมหนึ่งพลันพุ่งออกไป เสียงปังปังปังดังติดต่อกัน ดอกบัวเพลิงสีขาวเกือบทั้งหมดแตกสลายราวกับฟองอากาศประกายแสงกระจัดกระจายกลายเป็นสะเก็ดแสงโปร่งใสทั่วทั้งท้องฟ้าฝ่ามือยักษ์เองก็ดูเหมือนจะถูกกดทับด้วยพลังปราณมหาศาลนี้เช่นกันจนทำให้ประกายแสงบนฝ่ามือสั่นกระเพื่อมอย่างรุนแรงมวลอากาศรอบด้านเกิดการผันผวนพลุ่งพล่านจนเกิดเสียงดังหึ่งหึ่งประหนึ่งเสียงกลอง เจ้าของฝ่ามือยักษ์ราวกับถูกจับได้โดยไม่ทันตั้งตัวจึงรีบร้อนถอนฝ่ามือกลับด้วยความตื่นตระหนกฝ่ามือยักษ์จึงเลือนหายไปในห้วงอากาศจากนั้นตรงจุดหนึ่งบนท้องฟ้าที่อยู่ห่างไปไม่ไกลนักพลันเกิดคลื่นผันผวนสั่นกระเพื่อมขึ้นมาเผยให้เห็นเงาร่างหนึ่งที่มีประกายแสงสว่างปกคลุมทั่วทั้งร่างไม่สามารถมองเห็นใบหน้าได้อย่างชัดเจนในมือถือบรรทัดหยกสีฟ้าโปร่งใสเป็นประกายตลอดทั้งด้ามอยู่ด้ามหนึ่งบนพื้นผิวของบรรทัดหยกสลักลวดลายลึกลับขดเป็นเกลียวราวกับลายนิ้วมือก็ไม่ปาน ทันทีที่ร่างนี้ปรากฏตัวขึ้นพลันขยับมือคราหนึ่งโยนบรรทัดหยกในมือขึ้นไปบนอากาศบรรทัดหยกหมุนคว้างตามทิศทางลมอยู่ครู่หนึ่งจากนั้นก็ขยายใหญ่ขึ้นจนมีขนาดมากกว่าร้อยจ้างลวดลายบนพื้นผิวบรรทัดหยกพลันเปล่งประกายกระพริบวูบวาบติดต่อกันจากนั้นจึงกลายเป็นประกายแสงสีฟ้าสว่างพร่างพราว เพียงเห็นเงาร่างสีขาวยกมือขึ้นข้างหนึ่งเสียงคำรามครืนครันพลันดังฝ่าอากาศออกมาดังสนั่น ทันใดนั้นบรรทัดยักษ์ก็ฟาดฟันลงมาใส่หานลี่อย่างรวดเร็วจนเกิดเสียงดังกังวานปานฟ้าร้องดวงตาของหานลี่พลันเปล่งประกายขึ้นวาบหนึ่งชายเสื้อกระพือขึ้นวูบหนึ่งยกมือข้างหนึ่งเหยียดนิ้วทั้งห้าออกไปคว้าจับกลางอากาศ แต่ยังไม่ทันได้คว้าจับจริงๆในมวลอากาศอันว่างเปล่าพลันปรากฏพลังปราณมหาศาลที่สามารถโค่นภูเขาคว่ำทะเลได้ขุมหนึ่งพุ่งตรงเข้าหาบรรทัดยักษ์ทำให้ประกายแสงบนพื้นผิวบรรทัดยักษ์สั่นกระเพื่อมอย่างรุนแรงหมุนคว้างอยู่กลางอากาศไม่สามารถกดทับลงมาได้ ในตอนนี้เองลวดลายบนพื้นผิวบรรทัดยักษ์พลันเปล่งแสงเจิดจ้าเงาร่างเลือนรางของสัตว์อสูรที่มีศีรษะเป็นวัวลำตัวเป็นมังกรปรากฏออกมามันอ้าปากส่งเสียงร้องคำรามราวกับเสียงคำรามของวัวออกมา ภายใต้บรรทัดหยกสีฟ้าที่สั่นกระเพื่อมส่งเสียงดังวิงวิงมันกำลังจะกดทับลงมาอีกครั้ง หานลี่หรี่ตามองพร้อมทั้งเร่งเร้าลมปราณดาวไถน้อยในร่างขึ้นมาทันใดนั้นจุดแสงสีน้ำเงินห้าจุดพลันสว่างวาบขึ้นที่หน้าอกและหน้าท้องของหานลี่แผนภูมิกลุ่มดาวไถพลันปรากฏขึ้นอย่างเลือนรางแต่มีเพียงดาวใหญ่ห้าดวงเท่านั้นที่ส่องแสงสว่างพร่างพราย ส่วนอีกสองดวงที่เหลือยังคงมืดสลัวอยู่ นิ้วทั้งห้าที่หานลี่เหยียดออกไปพลันหุบเข้าหากันทันใดนั้นห้วงอากาศรอบบริเวณพลันเกิดการผันผวนสั่นกระเพื่อมอย่างรุนแรง เงาร่างอสูรมังกรบนพื้นผิวบรรทัดหยกสีฟ้าส่งเสียงกรีดร้องโหยหวนก่อนจะแตกสลายพังทลายลงพร้อมกับเสียงดังปัง เมื่อเงาร่างสีขาวเห็นเช่นนี้จึงรีบเอ่ยวาจาออกมา สหายนักพรตหานข้าคือซือหม่าจิ้งหมิงได้โปรดยั้งมือไว้ไมตรีด้วย ทันทีที่สิ้นเสียงประกายแสงสีขาวรอบตัวก็คลายลงเผยให้เห็นบุรุษผมขาวในชุดสีม่วงผู้หนึ่ง ดวงตาของหานลี่เปล่งประกายขึ้นวูบหนึ่งมือที่กำลังจะกำแน่นพลันหยุดชะงักไปครู่หนึ่งประกายสายฟ้าสายหนึ่งปรากฏขึ้นบนมือของซือหม่าจิ้งหมิงบรรทัดยักษ์สีฟ้าพลันหดตัวลงกว่าร้อยเท่าในพริบตาจากนั้นจึงลอยตกลงมาบนมือของซือหม่าจิ้งหมิงที่ถอนหายใจออกมาด้วยความโล่งใจ เมื่อครู่นี้ซือหม่าจิ้งหมิงสามารถรู้สึกได้ผ่านสมบัติวิญญาณในมือของตนเองว่าการคว้าจับของอีกฝ่ายนั้นน่าหวาดหวั่นพลันพรั่นพรึนพรึงอย่างยิ่งหากตนเองลังเลชักช้าไปเพียงครู่เดียวเกรงว่าหากสมบัตินี้ไม่ถูกพลานทำลายปราณวิญญาณของตนเองก็คงต้องถูกทำลายลงไปมหาศาลอย่างแน่นอน แม้ว่าตนเองจะไม่ได้ลงมืออย่างสุดกำลังแต่เมื่อเห็นอีกฝ่ายเองก็ลงมือด้วยท่าทีปลอดโปร่งไร้ความกดดันเช่นนี้ก็กระจ่างแจ้งแก่ใจว่าอีกฝ่ายออมมือไว้ไมตรีแล้ว หานลี่เอามือไพล่หลังถามด้วยสีหน้าเรียบเฉยสหายนักพรตซื่อหมานี้หมายความว่าอย่างไร ซื่อหม่าจิ้งหมิงเก็บบรรทัดหยกกลับไปพร้อมทั้งกล่าวด้วยรอยยิ้ม สหายนักพรตหานไม่ต้องใส่ใจเป็นกังวลข้ามิได้มีเจตนาร้ายต่อท่านเพียงใคร่ทดสอบพลังฝีมืออันแท้จริงของสหายท่านดูสักหน่อยเท่านั้นถึงอย่างไรข้อตกลงระหว่างท่านกับท่านปรมาจารย์นั้นกล่าวได้ว่ามีความสำคัญอย่างยิ่งต่อสำนักเราข้าย่อมต้องขอดูสักหน่อยว่าทุนรอนนับล้านปีของสำนักเราสามารถแลกได้สิ่งใดกลับมาบ้าง หานลี่ยกหางคิ้วขึ้นข้างหนึ่งถามด้วยสีหน้าคล้ายยิ้มแต่ไม่ยิ้ม แล้วตอนนี้สหายนักพรตท่านคิดเห็นเป็นเช่นไรเล่า ซือหม่าจิ้งหมิงถอนหายใจออกมาพร้อมทั้งเอ่ยชมออกมาด้วยน้ำเสียงชื่นชมจากใจจริง พลังฝีมือของพี่หานนั้นแข็งแกร่งทรงพลังมากเกินกว่าที่ข้าคาดคิดไว้เป็นอย่างยิ่งเพียงชั่วเวลาสั้นๆที่พำนักอยู่ในสำนักกลับสามารถฝึกฝนวิชาลมปราณดาวไถน้อยได้ถึงขั้นนี้ทำให้ข้าได้เปิดหูเปิดตาอย่างใหญ่หลวงแล้วก่อนหน้านี้ในสำนักเองก็เคยมีคนฝึกฝนวิชาเวทนี้แต่น่าเสียดายที่ทั้งหมดล้วนฝึกฝนได้เพียงผิวเผินแค่ขั้นเริ่มต้นเท่านั้น สหายนักพรตซือหม่ากล่าวชมเกินไปแล้ว หลังจากเงียบงันไปชั่วขณะหานลี่จึงกล่าวต่อ เกี่ยวกับตำราล้ำค่าของสำนักที่สูญหายไปจากหอคัมภีร์รอให้ผู้แซ่หานเสร็จสิ้นภารกิจในครั้งนี้แล้วสามารถคัดลอกออกมาให้ใหม่ได้ สหายนักพรตหานเกรงใจไปแล้วตำราที่สูญหายไปเหล่านั้นทางสำนักเรามีฉบับสำเนาเก็บไว้อยู่แล้วขอเพียงเรื่องที่ท่านรับปากกับท่านปรมาจารย์ไว้นั้นท่านอย่าได้ลืมเลือนคืนคำก็พอแล้วซือหม่าจิ้งหมิงกล่าวพร้อมทั้งประสานมือคำนับหานลี่จากที่ห่างไกล เรื่องที่ผู้แซ่หานได้ให้คำมั่นสัญญาไว้ย่อมไม่มีทางคืนคำอย่างแน่นอน ดีเมื่อได้ยินคำพูดนี้ข้าก็วางใจแล้วดูเหมือนพี่หานยังมีเรื่องอื่นต้องกระทำถ้าเช่นนั้นข้าก็ไม่รบกวนท่านแล้วซือหม่าจิ้งหมิงกุมมือคำนับหานลี่อีกครั้งอย่างรู้มารยาท หานลี่เองก็ไม่พูดพร่ำพิไรอันใดปราณวิญญาณสีน้ำเงินเปล่งประกายขึ้นบนร่างวาบหนึ่งจากนั้นจึงเหินบินจากไปไกลอย่างรวดเร็วชั่วพริบตาก็หายไปจากบริเวณนั้นอย่างไร้ร่องรอย ในแดนเซียนดินแดนเซียนเป่ยหานณยอดเขาเขียวขจีแห่งหนึ่งที่สูงตระหง่านมากกว่าพันจ้างปกคลุมไปด้วยปราณวิญญาณหนาแน่นราวกับอยู่ในม่านหมอกหนาทึบบนยอดเขามีวิหารสีทองอันวิจิตรงดงามหลังหนึ่งส่องประกายเหลืองอร่ามระยิบระยับยามเมื่อกระทบกับแสงอาทิตย์ยามเช้า ในเวลานี้ในห้องโถงใหญ่บุรุษชราเคราะห์ยาวสวมเสื้อคลุมเต๋าสีม่วงทองบนศีรษะสวมกวานรูปดอกบัวกำลังนั่งอยู่บนเก้าอี้ไม้จื่นฐานตัวใหญ่ในมือกำลังถือถ้วยน้ำชาที่ทำจากหยกโปร่งใสเป็นประกายราวกับสีมรกตหลังจากยกถ้วยขึ้นจิบน้ำชาอย่างละเมียดละไมอึกหนึ่งแล้วจึงค่อยเงยหน้าขึ้นมองไปยังคนที่อยู่ตรงหน้า บุรุษผู้นี้มีอายุประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ ปีสวมใส่ชุดรัดกุมสีดำกำลังคารวะต่อบุรุษชราด้วยความเคารพนอบน้อม กราบคารวะท่านปรมาจารย์เซียนทงซูผู้เยาว์ฟางผานที่ข้ามาเยี่ยมเยียนท่านโดยไม่ได้รับเชิญในวันนี้เพราะหวังให้ท่านปรมาจารย์ได้โปรดใช้เวทลับอย่างรู้สวรรค์ช่วยเหลือข้าในการตามหาคนผู้หนึ่ง บุรุษชราวางถ้วยชาลงบนโต๊ะเล็กด้านข้างอย่างนุ่มนวลแผ่วเบาแล้วพูดด้วยน้ำเสียงสงบราบเรียบ ข้าไม่สนใจว่าเจ้าเป็นใครแต่กฎของวิหารทงซูแห่งนี้เจ้าสมควรเข้าใจกระจ่างชัดเจนใช่หรือไม่ ฟางผานพลันสืบเท้าไปข้างหน้าครึ่งก้าวแล้วเอ่ยออกมาดอกจือหยางแห่งทะเลเวิ้งว้างอายุหนึ่งหมื่นปีหนึ่งต้นศิลาเนตรมังกรทองชั้นยอดสองก้อนยังมีวารีหยินผกผันแห่งทะเลสาบสุริยันอีกหนึ่งขวดไม่ทราบว่าท่านปรมาจารย์พึงพอใจหรือไม่ หลังจากเอ่ยจบกล่องสีม่วงที่ประณีตงดงามสองกล่องและขวดหยกขาวหนึ่งขวดพลันปรากฏขึ้นตรงที่ว่างเบื้องหน้าฟางผานฝากล่องและจุกขวดล้วนเปิดออกมาเผยให้เห็นถึงสิ่งของที่อยู่ภายใน ปรมาจารย์เซียนทงซูกวาดสายตามองรอบหนึ่งแววตาเป็นประกายเล็กน้อยพยักหน้าเล็กน้อยและพูดออกมา นับว่ามีความจริงใจไม่เลวบอกมาเถิดเจ้าต้องการตามหาผู้ใด ฟางผานขมวดคิ้วมุ่นคนผู้นี้เป็นศัตรูกล้าแข็งที่ข้าเคยเผชิญหน้ามาก่อนหน้านี้เดิมทีคิดว่าข้าได้ลงมือสังหารจนสิ้นชีพไปแล้วเมื่อสามร้อยปีก่อนแต่เมื่อไม่นานมานี้ข้าเพิ่งรู้ว่าคนผู้นี้อาจยังมีชีวิตอยู่เพียงแต่ไม่รู้ว่าตอนนี้คนอยู่ที่ใด ฉะนั้นจึงใคร่ขอให้ท่านปรมาจารย์ช่วยค้นหาให้ข้าสักหน่อย เจ้ามีสิ่งของที่เกี่ยวข้องสัมพันธ์กับโลหิตของคนผู้นั้นหรือเส้นผมเล็บหรือสิ่งของอื่นใดบ้างหรือไม่ ฟางผานลังเลอยู่ครู่หนึ่งจึงพลิกมือหยิบขวดกระเบื้องสีขาวขวดหนึ่งออกมายื่นส่งให้ โลหิตของคนผู้นี้ค่อนข้างพิเศษนักตอนที่ข้าต่อสู้กับคนผู้นี้ในตอนนั้นทำให้ได้รับแก่นโลหิตมาหนึ่งหยดท่านปรมาจารย์โปรดดูสักหน่อยว่าสามารถใช้ได้หรือไม่ ปรมาจารย์เซียนทงซูรับขวดกระเบื้องมาหลังจากเขย่าเบาๆครู่หนึ่งก็รู้สึกว่าขวดค่อนข้างมีน้ำหนักไม่น้อยจึงเปิดจุกขวดออกสูดดมเล็กน้อยทันใดนั้นสีหน้าของปรมาจารย์เซียนทงซูนพลังซูนแปรเปลี่ยนไปร้องอุทานออกมาด้วยความประหลาดใจ แปลกแปลกมากที่แท้แล้วคนผู้นี้เป็นผู้ใดเหตุใดถึงมีพลังปราณบริสุทธิ์อยู่ในโลหิตมากมายถึงเพียงนี้ ฟางผานลังเลอยู่ครู่หนึ่งจึงเอ่ยออกมานี่ไม่ขอปิดบังท่านปรมาจารย์คนผู้นี้เป็นผู้ที่สำเร็จเป็นเซียนโบยบินขึ้นมาจากโลกเบื้องล่างมีพลังฤทธิ์และวิชาเวทมากมายอยู่ในตัวพลังฝีมือก็ไม่ได้อ่อนด้อยตอนนั้นที่ผู้เยาว์สามารถเอาชนะได้ก็เพราะโชคช่วยเท่านั้น เป็นผู้ที่โบยบินขึ้นมาจากโลกเบื้องล่างเอาล่ะเจ้าตามข้ามา ปรมาจารย์ทงซูครุ่นคิดอยู่ครู่หนึ่งจึงลุกขึ้นยืนมือข้างหนึ่งไพล่หลังเดินมุ่งหน้าไปทางห้องด้านในที่อยู่ด้านหลังห้องโถงใหญ่ฟางผานเดินตามเข้าไปด้านในวิหารทั้งสองเดินผ่านห้องด้านหลังของวิหารที่ประดับตกแต่งด้วยม่านสีทองอันวิจิตรงดงามไปตลอดทางจนมาถึงในห้องลับห้องหนึ่ง ภายในห้องลับนั้นกว้างขวางมากบนพื้นสลักลวดลายลึกลับพิสดารเป็นรูปวงแหวนสามชั้นเห็นได้ชัดว่าเป็นผังวงเวทที่ลึกลับซับซ้อนอย่างยิ่งวงหนึ่งในห้องไม่มีทั้งโต๊ะและเก้าอี้มีเพียงโถสำริดขนาดใหญ่ตั้งวางอยู่ตรงกลางห้องเท่านั้น โถสำริดนั้นสูงประมาณสามชือรอบตัวโถยังมีการแกะสลักด้วยลวดลายที่เรียบง่ายแปลกตาและประสานกลมกลืนเป็นหนึ่งเดียวกันกับลวดลายวงเวทบนพื้น ฟางผานเดินตามปรมาจารย์เซียนทงซูไปที่เบื้องหน้าโถสำริดนั้นเมื่อมองลงไปก็เห็นว่าในโถเต็มไปด้วยของเหลวสีดำบนพื้นผิวของเหลวนั้นสะท้อนเงาร่างของคนทั้งสองได้อย่างเลือนลาง ปรมาจารย์เซียนทงซูเปิดฝาขวดกระเบื้องในมือพลิกข้อมือเทโลหิตที่อยู่ภายในออกมาหนึ่งหยด ติ๋ง หยดโลหิตสีทองเจือจางหยดหนึ่งไหลออกจากขวดเมื่อมันตกลงไปในโถสำริดทำให้เกิดเสียงกระทบกันดังแผ่วเบาระลอกคลื่นคล้ายวงแหวนแผ่กระจายออกไปรอบ ทันใดนั้นเองฟางผานก็เห็นว่าของเหลวในโถที่แต่เดิมเป็นสีดำสนิททอราวน้ำหมึกพลันแปรเปลี่ยนไปทีละน้อยตามแรงกระเพื่อมของระลอกคลื่นนั้นเพียงชั่วพริบตาขอองค์เหลวภายในโถก็แปรเปลี่ยนเป็นใสกระจ่างไร้มลทินเมื่อมองผ่านของเหลวลงไปสามารถเห็นลวดลายผังวงกลมที่ด้านล่างของโถได้อย่างชัดเจน เมื่อเห็นเช่นนี้ปรมาจารย์เซียนทงซูก็พึมพำร่ายเวทอันลึกลับยากแก่ความเข้าใจออกมาในทันที เปิด หลังจากนั้นครู่ใหญ่ปรมาจารย์เซียนทงซูก็ตะโกนเสียงดังกังวานออกมามือข้างหนึ่งชี้ไปที่กลางหว่างคิ้วของตนเองจากนั้นจึงชี้นิ้วไปที่โถสำริด ได้ยินเสียงวิ่งดังสะท้อนขึ้นมา เมื่อปรมาจารย์ทงซูชี้สองนิ้วไปที่ขอบโถสำริดทันใดนั้นโถสำริดพลันสั่นสะท้านลวดลายที่สลักไว้บนพื้นผิวโถสำริดพลันเปล่งแสงสว่างสีเขียวออกมา จากนั้นแสงสีเขียวก็แผ่กระจายจากโถสำริดลงมาตามลวดลายอย่างรวดเร็ว หลังจากนั้นไม่นานวงเวทบนพื้นก็สว่างไสวไปด้วยแสงสีเขียว ฟางผานยังไม่ทันได้มีปฏิกิริยาตอบสนองทั่วทั้งร่างก็ถูกปกคลุมไปด้วยแสงสีเขียวจึงตระหนักด้วยความงุนงงว่าตนเองกำลังยืนอยู่เหนือผืนน้ำกว้างใหญ่ผืนหนึ่งเมื่อมองไปรอบบริเวณก็เห็นเทือกเขาสีเขียวรายล้อมอยู่รอบตนเอง หลังจากมองดูอยู่ครู่หนึ่งฟางผานก็พึมพำกับตัวเองด้วยความงุนงงที่นี่คือภายในโถสำริด